ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved โหมด Brutal กับซีรีส์จี๊ดติ่ม ในวันนี้ก็ข่าวดีนะ ก็คือโดโด้ที่แบบที่เราฟักไว้นะ เออที่เราแบบอ่าผสมกันเรื่อยๆ จนมันขี่ได้แล้วนะตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผมนี่ ตัวเดียวนะตอนนี้ที่ขี่ได้ เป็นตัวนี้นะครับผม สองจุดห้าศูนย์ พอดีนะ นี่เป็นตัวเมียด้วย สามารถขี่ได้เลยนะตัวนี้ แล้วก็นี่พ่อพันธุ์ สองจุดสามหก นี่ขี่ได้แล้วทุกคน ไหวไหมไหวไหม เออกว่าจะถึงขั้นนี้ค่อนข้างจะนานอยู่นะ อย่าขวางน้อง เจ๊ใหญ่จะออก บินได้ไหมเออกระโดดได้กระโดดได้โคตรไหวโคตรไหว แป๊บนึง ต้องปรับเปลี่ยนก่อน เดี๋ยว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 อย่าให้มันเดินก่อน เดินแล้วมันวุ่นวายว่ะ นี่ที่ขี่ ใส่ประดับ มันจะมีอีกอันหนึ่ง อยู่ไหนวะ แต่ตัวมันก็ไม่ค่อยใหญ่นะ มันใหญ่กว่านี้ได้นะ เอาใส่ไม่ได้เอา มันคืออะไร ไม่รู้ <laughs> เออนึกว่าใส่ได้นึกว่าของโดโด้ เนี่ยผมไปหาแบบจากกล่องของขวัญนะ ก็ได้ป้อมปืนมาสองอันเลยนะ นี่เออต้องเป็นอันนี้ไหม ที่ขี่ของโดโด้ ไม่รู้เหมือนกันนะ มาลองใส่ดู ว่าได้หรือเปล่า เอ้า แล้วมันคืออะไรวะ หรือมันยังใส่ไม่ได้มันต้องสามกว่านะ ถึงจะใส่ได้ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่คือตอนนี้มันขี่ได้แล้วไง ก็ได้อยู่ นี่ ก็ใหญ่กว่าตัวปกติค่อนข้างเยอะ ไปโดโดจิ๋ว เออไม่ใช่ดิ เป็นเป็นโดโดเร็กนะ มันแบบแก่งขึ้นมานิดนึง นี่ใส่สายคอด้วย ไปโอ้โหย เฮ้ย ตัวอะไรอะ โอ้โหยคนละไซส์กันเลยทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่ โดโด้ของเจเรากับโดโด้ป่าโอ้โหย เหมือนแม่กับลูกเลยนะทุกคนนี่ เฮ้ย damage แรงอยู่ หรือมันแรง เฉพาะโดโด้วะ เฮ้ยแต่ได้อยู่นะ damage พันหนึ่ง แต่เลือดค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะ มา ลองเอาไปเล่นดู กระโดด โอ้ยท่าเดินโคตรน่ารักเลย ท่าเดินนี้บอกเลยโคตรเฟี้ยว อ๋อมันจะเดินไปแล้วก็ อาจโจมตีไม่ได้นะครับผมฟาร์มได้ไหม เฮ้ยฟาร์มเป็นแท้ได้ว่ะ โคตรไวโคตรไว เดินช้ามากนะแป๊บหนึ่ง แวะดื่มน้ำก่อน รู้จักอ่าไกลๆก็ไม่ค่อยใหญ่นะ เดี๋ยวมารีวิวอีกรอบประมาณสามกว่านะเออตอนนี้แบบ มาตัวเดียวก่อนเดี๋ยวพอเราได้ประมาณอ่าความสูงสามกว่าๆเราจะ เอามันมาแบบเป็นแก๊งนะแล้วก็เอาไปแบบลุยดูนะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้น่าจะได้บวกกับ raptor ด้านหน้าแน่นอน ฟาร์มเบอร์รี่ไม่ได้นะครับผมนี่โอเค มา มา raptor ลองดู มาให้ข้าทดสอบ damage หน่อย ผมว่าผมลอยแน่นอนโดนไอ้ไอ้ดิโพโตคัส นี่ขอแจมด้วยคนมา โอ้กัดทีละร้อยเองเหรอ เออเออเออมาดิ ไม่ได้วันไม่ได้วัน ขอขยับอีกนิดได้ไหมไม่ได้ละโจมตีไปเลย เออมันฆ่าได้ด้วยว่ะ เออทีละร้อยทีละร้อยเออโคตรไหวโคตรไหว มาดิ ทีละร้อยก็ตายบอกเลย นี่ นี่ เออมันเหมือนจะวิ่งเหรอเออ อย่าวิ่งนะเฮ้ย ตอนนี้ดิโพโดคัสกำลังโดนลุมอยู่ เออจิกเข้าไป เออตาย โอ้ยลอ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 ย เอ้ยดีโลจะเล่นว่ะ เอ้ยพี่ไม่ได้ไก่โดโดกากนะเฮ้ยพี่ไก่โดโดขั้นเทพนะเฮ้ยน้อง นี่นี่ เตือนแล้วไม่ฟังไงบอกแล้ว พี่ไม่ได้แบบไก่โดโดกากทั่วไป โอ้จะมารังแกไม่ได้นะ นี่พี่โดโดอัปเกรดเข้าใจไหม มา เอ้ยอะไรอะไรนี่นี่นี่ โอ้ย damage ทีละร้อยก็ได้อยู่นี่ นี่เน้นเน้นเท่ทุกคนนี่ ไปไหน เฮ้ยมันหนีว่ะ คอมปี้นี่ โอ้โหโคตรกากเลยวิ่งเฉย ใช้อาวุธบนหลังก็ไม่ได้นะ ไป ค่อยๆวิ่งไป ทีละนิดทีละหน่อย ผมว่าถ้าโดนแก๊งหมาป่าแบบรุมโทรมน่าจะ ร่วงได้นะโดโด้เรา เสียวอยู่ เสียวแก๊งหมาป่าแบบสี่ห้าตัวเลเวลเยอะมารุมนะ น่าจะแห้งนะสำหรับโดโด้เร็กของเรา ไปไปบินบิน บิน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 อ๋อไม่บินให้ นึกก็เหมือนไอ้นี่ไง อ่า มาเฟียนะก็คือ เทเลเบิร์ดนะพอเรากดอ่ากระโดดค้างมันจะบินได้นะ หรือตัวมันกำอ่าเล็กเกินไปนะมันก็เลย บินไม่ได้นะ ก็รอให้มันใหญ่กว่านี้นะเดี๋ยวเจอกัน นี่ขี่ได้ก็เอามารีวิวกันก่อน โอ้ยกว่าจะเดินมาถึง <laughs> โอ้โคตรนานบ้าบอ แต่ stamina มันก็ลดช้าอยู่นะเออ stamina เท่าไหร่พันกว่าเออก็เยอะอยู่ ตัวนี้อย่าทะลึ่งกับมันนะบอกเลย เฮ้ยทีเล็กว่ะ อุ้ยไหวเปล่าวะ คำรามด้วย ต้อง จัดไปก่อน แล้วเท่าไหร่ สามพันไหวเปล่าโดโดกู มา ไม่น่าไหว โป๊กเฮ้ยสามร้อยสามร้อยไหวสามร้อยไหว นี่ไม่งั้นตายแน่นอนโดโดพี่ ดูมันกัดเด็กโคตรแรง เออ ไม่มาเอ้ยโดโดเกือบร่วง โอ้ยได้มาสามเลเวลเลย ถือว่าเลเวลขึ้นดี แต่เกือบตาย ถ้าเราไม่ใช้ลูกซองช่วยนี่บอกเลยร่วงนะโดโดเรา นี่โดโดตอนนี้ของจีเราสู้คนนะ ไม่ใช่แบบโดโดกระจอกทั่วไป เฮ้ยชาลีสู้ได้เปล่าวะแต่มันมีสองตัววะ มันจะช่วยกันหรือเปล่าวะ เลือดเท่าไหร่วะเฮ้ยเลือดเท่านี้สู้ได้สู้ได้ เฮ้ยเลือดใครวะ กูเห็นเลือดใครแล้วเมื่อกี้เหมือนน้อยๆหกร้อย เลือดกูเองหกร้อยเชี่ย อุ้ยร้อยร้อยแต่น่าจะสู้ได้อยู่ ตอนเลเวลมันน้อย มาดิ เออสบายสบาย ไปไหนไปไหนให้โดโด้ฆ่าซะดีๆ โอ้ยลอยลอยลอย มาเอ้ยลอยโอ้ยปาขี้มาอีกเอ้ยปักพวกมันมาแล้วปักพวกมันมา โอ้ยลอยแม่งเอ้ยโคตรไกลเลย โอ้โหลุมกับปลากูจังลุมกับปลากูจัง แม่งตีโคตรลอยกระเด็น นี่ นี่นี่นี่เออ อะไรวะลอยไกลเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอชิดหลังหลังหลังกำแพง นี่ต้องใช้สูตร เพื่อการฆ่ามันนะทุกคน นี่นี่ เออหมาป่ามาแจม ไอหมาป่าไอหมาป่าวิน โอ้มาแก๊งเลยเชี่ย เดี๋ยวดูกูตายสัตว์เดี๋ยวดูกูเดี๋ยวดูกู อย่านะอย่านะ อ่าสองร้อยแล้วสองร้อยแล้วพอพอพอกลับอย่าโดโดพี่ตายนี่แม่พันธุ์ชั้นดีเลยนะ เออแม่พันธุ์ชั้นดีพี่จะมาล่วงตรงนี้ไม่ได้นะเฮ้ย ไปไปพากลับพากลับด่วน เออเดี๋ยวตาย โอ้โหรีวิวเยอะไม่ได้นะตัวนี้ แต่สีค่อนข้างสวยนะเดี๋ยวมาดู detail นี่ โคตรเฟี้ยวทุกคนนี่ดูดิ เฟี้ยวงอเลย เออ ใครบอกไม่เฟี้ยว โอเคครับผมก็สำหรับคลิปโดโด้นะครับผมก็ตอนนี้เจ๊เราก็สามารถขี่ได้แล้วนะเออมาอัปเดตกันก่อน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผมเจอกันคลิปหน้าบาย